ที่ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีรับมอบ พระพุทธสิรินธรเทพรัตนมงคล ภูวดลสันติ เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายภูสิทธิ์น้อยโสภากุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ depa Esports in School ณ อาคารศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยนายภพภูสมปอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ร้อยตรีสรมงคลมงคลศิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี และคณะทำงาน กอปพ จังหวัดอุบลราชธานี เข้าร่วมประชุม กองบัญชาการป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ ทางระบบออนไลน์ พร้อมกับทุกจังหวัดทั่วประเทศ ณ ห้องประชุมราชสีห์ชั้นสอง ศาลาว่าการกระทรวงมหาดไทย นายภาสพิษ พิมพ์ทรัพย์ รองปลัดเทศบาล ร่วมประชุมสภากาแฟครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้ผู้เข้าร่วมพูดคุยพบปะ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารที่สำคัญ และร่วมแสดงความคิดเห็นระหว่างภาครัฐและเอกชน ณ โรงแรมยูเพรส มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ในการนี้ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีร่วมเป็นประธานในพิธีเปิด ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักปลัดเทศบาล จัดโครงการอบรมปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการช่วยฟื้นคืนชีพ ซี พี อาร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจแก่พนักงานเทศบาล ได้มีความรู้ความเข้าใจเบื้องต้น ให้แก่ผู้ประสบภัยกรณีฉุกเฉินได้อย่างถูกต้อง รวดเร็ว มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ชมรม To be Number One มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เข้าร่วมการประกวดผลงานโครงการ To be Number One ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเภทชมรม To be Number One ในสถานศึกษาระดับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมพูแมน จังหวัดขอนแก่นสำหรับการประกวดในครั้งนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ผ่านรอบคัดเลือก และเตรียมเข้าร่วมการประกวดในรอบมหกรรมต่อไป ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เสริฐเขียนนอก รองอธิการบดีฝ่ายบริหาร พร้อมด้วยผู้บริหารบุคลากร มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ร่วมงานเปิดร้านใหม่ U Store by UFicon สาขามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เพื่อสร้างโอกาสให้นักศึกษาและบุคลากรของมหาวิทยาลัย มีโอกาสทดลองเรียนรู้ และได้รับการสนับสนุนการใช้เทคโนโลยีของ Apple เพื่อประโยชน์สำหรับการศึกษา อีกทั้งยังได้รับสิทธิ์ในการซื้อสินค้าในราคาเพื่อการศึกษา โรงพยาบาลปรินซ์อุบลราชธานีจัดแถลงข่าว อุบัติเหตุหมู่ สปป.ลาว ส่งต่อผู้บาดเจ็บ รักษาที่ไทย นำโดยนายแพทย์เสวตศรีสิริ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลปรินซ์อุบลราชธานี นายแพทย์ปัญญาวัฒน์ ชมาฤกษ์ ผู้อำนวยการฝ่ายแพทย์ โดยมีสำนักข่าวเข้าร่วมงานและติดตามผ่านการถ่ายทอดสดเป็นจำนวนมาก ครูตำรวจแดสภ.วารินชำราบเป็นวิทยากรโครงการป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หัวข้อการค้นหาข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับภัยยาเสพติดในหน่วยงานทหาร มีบุคลากรทางทหารสังกัดกองพันทหารปืนใหญ่ที่หก กรมทหารปืนใหญ่ที่หก ค่ายสรรพสิทธิประสงค์ มีบุคลากรทหารสังกัดกองพันทหารปืนใหญ่ที่หก กรมทหารปืนใหญ่ที่หก ค่ายสรรพสิทธิประสงค์ เข้าร่วมอบรม ณ ห้องอบรมกองพันทหารปืนใหญ่ที่หก กรมทหารปืนใหญ่ที่หก ค่ายสรรพสิทธิประสงค์ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี นางสุภาพรแก้วเนตร หัวหน้างานสวัสดิการนักเรียนนักศึกษา จัดโครงการตรวจสุขภาพประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับนักเรียนนักศึกษา ภายในสถานศึกษา ซึ่งเป็นนักเรียนนักศึกษาที่ยังไม่ได้รับการตรวจสุขภาพประจำปีจากครั้งที่ผ่านมา เข้ารับการตรวจในครั้งนี้ ณ อาคารโดมอเนกประสงค์ วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี